ถึงช่วงเทศกาลกินเจหรือที่เรียกกันว่าถือสิ่งกินผักแล้วนะครับถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ประจําปีเลยก็ว่าได้วันนี้หมอเบิ้ลขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเชิญชวนให้กับผู้สแสวงบุญทุกท่านร่วมบุญในการเทศกาลถือสิ่งกินเจกันดีกว่านะครับโดยเริ่มต้นทานเจกันตั้งแต่วันที่17ตุลาคมยาวจนไปถึงวันที่25ตุลาคมเป็นเวลา9วัน9คืนนะครับ1ปีเราทานเจร่วมกันแค่9วันเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากมาก และถ้าใครได้ถือสินร่วมด้วยแล้วก็เขาบอกว่าจะเป็นบุญยิ่งอานันต์สำหรับตัวท่านและครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในปีนี้ขอเชิญชวนทุกทกท่านผู้แสวงบุญทุกทท่ทานร่วมบุญกับหมอเบิร์กันนะครับคุณจะได้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปในเทศกาลถือสินกินเจนปีนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิร์นนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดว่งโฮล่าปานยิ้มวปด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรโดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นและบริวารคนรักลูกหลานลูก,ลก,ลลกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหนึ่งทำให้คุณหนึ่งหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบือ่อเบื่อเสงๆงได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออรามนตราใส่แหวนนิ้วชี้และนิ้วนางตัดปลายผมและเล็บมือเล็บเบท้าทิ้งออกนอกครัวบ้านนำเกลือนโใพ้ากอย่างดี ขึ้นครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากและปากรับลอยหรือของที่อยากได้มีโอกาสที่จะได้ซื้อในวันนี้รวมถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยและบริวารคนรักคุณส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้คุณสองนั้นสบายอกสบายใจในวันนี้ครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสเลยล่ะครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆย้ำนะครับว่ามากๆกกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องซึ่งจะนําปัญหามาให้กับคุณสามทำให้คุณสามต้องจัดการเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งและใจร้อนรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาและอุปสรรคได้และความรักก็อาจจะไม่ลงตัวอาจจะมีปัญหากับคนรักได้ในวันนี้นะครับขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณสามใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสี เหลืองเรือดำเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่รามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนําเกลือนพะก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทางพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทางที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่าด้วยนะครับรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบจะราบรื่นหากมีปัญหาหรืออุปสรรคก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีและความรักก็จะราบรื่นเช่นเดียวกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสี่เลยละครับ วันนี้คุณห้าจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่าจะทําให้คุณห้านั้นเครียดงดหงิดอารมณ์ไม่นิง่งใจร้อนขอให้คุณ5ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดําน้ําเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดําน้ําเงินฟ้าใส่น้ําหอมออร่ามตราน้ําหอมมงคลใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6นะครับจะวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่าเลยนะครับจะทําให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีนะฮะบ,บางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทําให้สบายอกสบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณเจ็ดจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายเหนื่อยมากทั้งกายและใจรวมไปถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชว์ไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทําให้คุณเจ็ดค่อนข้างจะงดหงิดหัวเสียจะรอ้อนอารมณ์ไม่นิง่งขอให้คุณเจ็ดมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดําน้ําเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดําน้ําเงินฟ้าเช่นเดียวกันใส่น้ําหอมมงคลอ,อรลลามนตราใส่แหวนนิ้วนางนําเกลือโนพก้าว,วางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเบท้าทิ้งออกนอกรัวบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น ครับ วันนี้คุณแปดจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายนิดหน่อยเท่านั้นนะครับมีโอกาสที่จะได้ชกลาบของกวญของฝากรับปากรับลอยอีกด้วยนะฮะทำให้คุณแปดนั้นเหนื่อยครับแต่ว่าอารมณ์ดีสบายใจหากคุณแปดมองข้ามเรื่องที่กังวลใจหรือคิดอยู่ในใจไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณก้าจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้ารับผิดชอบขอให้คุณก้าระมัดระวังดีๆนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้คุณก้านั้นเหนื่อยง่นหงิดวุ่นวายไม่ได้ดังใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับคุณ9ก้าเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ําหอมมงคลออร่ามตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วก้อยนำ เกลืออนพ้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงความรักจะราบรื่นและผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้คุณศูนย์นั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะอ,อาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ทำให้วันนี้สบายใจดีนะครับหากคุณศูนย์มองข้ามทุกอย่างไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ